สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแนนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูแนนก็มีกิจกรรมวิทยาศาสตร์สนุกๆมาฝากเด็กๆนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมเทียนไขดูดน้ำ เด็กๆค่ะเรามาดูอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง เทียนไขค่ะ สอง จานค่ะ สาม น้ำผสมสีอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่ แก้วน้ำค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะจุดเทียนกันเลยค่ะ แล้วนำเทียนไปวางตรงกลางจานค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เทน้ำที่ผสมสีนะคะลงในจาน แล้วนำแก้วมาครอบเทียนเอาไว้ค่ะ ให้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ เด็กๆเห็นใช่ไหมคะว่าเทียนดับไปนั่นเอง และเด็กๆจะเห็นว่าน้ำที่อยู่รอบๆแก้วมันไหลเข้าไปในแก้วใช่ไหมคะ ค่ะ การทดลองนี้นะคะก็เป็นการสอนเกี่ยวกับก๊าซออกซิเจน และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ เมื่อก๊าซออกซิเจนอยู่ภายในแก้วถูกใช้ในการเผาไหม้ของเทียนจนหมดทำให้น้ำและออกซิเจนที่อยู่ด้านนอกของแก้วถูกดันเข้าไปแทนที่อากาศที่อยู่ภายในแก้วนั่นเองนะคะ และเด็กๆอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องก๊าซชนิดต่างๆกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณแอนก็เชื่อว่าเด็กๆคงตื่นเต้นในการทดลองกันอย่างมากๆเลยทีเดียวใช่ไหมคะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ สำหรับคลิปต่อไปนั้นนะคะ จะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝาก เดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย